สวัสดีครับมื้อนี้หมารวยพามาตามอาจารย์อีทนะครับในงวดก่อนเลขเพิ่นเข้า18 แล้วก็เลขวิ่งรูดนะครับงวดนี้เพิ่นให้มาแล้ว พี่น้องรอคอยกันหลายผู้หลายคน เอาลองไปตามครับว่าอาจารย์อีทเพิ่นได้ตัวใดเลขวิ่งตัวใดไปจับคู่ตัวใดก็ลองไปติดตามกันเลยครับผม
พร้อมตั้งกล้องแล้วเหรอ
ตั้งละอาจารย์อืม
เอา
อืม
วิ่งลูด
เอาเลยเลยอาจารย์
อืม
เอาเลยนะ
เอาเลยเลยครับ
อ่า วิ่งลูดห้ากับหก
วิ่งรุ่นห้าหกนะอาจารย์นะวิ่ง
ค่ะ วิ่งลูดห้ากับหกแล้วก็จับคู่หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งหก
หนึ่งหก
สองสี่
สองสี่
สองห้า
สองห้า
สองหก
สองหก
สามสี่
สามสี่
สามห้า
สามห้า
สามหก
สามหก
บนล่างกลับด้วยค่ะ
ไปกลับนะครับเนาะบนล่างไปกลับเนาะ
ค่ะ
ไม่ไม่มีหลักร้อยใช่ไหมอาจารย์
หลักร้อยหยุดก่อนดีกว่า เพราะว่าเวลาไม่ลงมันเข้า แต่พอเวลาลงแล้วมันหลุดไงกลัว FC เขาจะว่าก็
อืม อืม
หยุดก่อนแล้วกัน เอาเอาตัววิ่งตัวรูดชุดนี้ มันมันมันโอเคกว่าเหมือนงวดที่แล้วมันก็เข้าใช่ไหม
ครับผมงวดก่อนนี่สุวัสดิ์จะเข้าสิบแปดเนาะอาจารย์เนาะ
อืม เข้าตรงๆ
สิบแปดตรงๆกับวิ่งรูดเนาะเข้านะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าครับผมก็ถือว่า
แต่แต่คิดแต่งวดนี้ก็คิดว่ามั่นใจนะ
อืมมั่นใจนะอาจารย์เนาะ
ค่ะงวดนี้มั่นใจค่ะ ก็เลยอยากจะให้ FC เออจุดเด่นคือคือชุดพวกนี้ แต่ถ้าเราเอาหลายอย่างกันไป มันไม่มีจุดเด่นไง
อืมครับผม อย่างเลขเอ่ออยากเลขสายด่วนเราปกติมันเข้าพอมาลงก็ไม่เข้าเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่พอเวลาเราไม่เอามันเข้า แต่พอเวลาลงแล้วมันไม่เข้ามันมีความรู้สึกว่ากลัว FC จะว่าว่า
เยอะไป
ไอ้ทำไมลงแล้วมันไม่เข้าอะไรเงี้ยเราเลยต้องต้องหยุดก่อนก็เลยเอาเอาเอาชุดที่ที่มันเข้าดีกว่า
อืม
มันจะได้แบบ
อืมไม่สับสนเนาะอาจารย์เนาะ
มั่นใจใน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 ตัวตัวลูดตัววิ่งอ่ะ
ครับผม อืม
ค่ะเดี๋ยวหมอหลวยทวนอีกทีนะ
ครับ เดี๋ยวให้แอดมินเสียงหวานเราพูดแทนครับ
วิ่งรูดห้ากับหกจับคู่สิบสี่สิบห้าสิบหกสองสี่สองห้าสองหกสามสี่สามห้าสามหกบนล่างไปกลับถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
อ่าถูกเนาะอาจารย์เนาะ
อ่า
แอดมินคนนี้เสียงหวานดีเนาะ
เสียงหวานอาจารย์เสียงหวาน
เสียงหวาน
อืมแข่งครับ
ค่ะ
ถ้าได้กินมะม่วงกวนน่าจะเสียงหวานกว่านี้เนาะ
ค่ะ
อ่า เสียงแข่งอาจารย์นี้ได้หลายเสียงอ่ะ
เสียงอาจารย์วิทย์หวานดีกว่าค่ะ
เออแข่งกันได้เลยอาจารย์สุสีกินกันไม่ลง
เอาเสียงหวานเลย
ครับหรือว่ากินกันไม่ลงนะครับสองคนเนาะ
ก็ ใช่เดี๋ยวก็ประมาณสองทุ่มครึ่งก็มาลุ้นกันอีกที
ครับ อืม
ค่ะ
แต่แต่วันนี้คิดว่าไม่น่าจะหลุดนะตัวลูดตัว
ครับผม
ค่ะ
วิ่งตัวจับคู่อะ
มั่นใจค่ะ
อืม
ค่ะมาวันวันนี้มั่นใจค่ะ
อืมครับผม
ค่ะ
มีตัวเน้นเป็นพิเศษไหมอาจารย์
ถ้าตัวเน้นก็คือเน้นสองห้าเลย
เน้นสอง้ห้า
โอ สองห้านะอาจารย์เนาะ
อืม
ค่ะ วงกลมมาไว้ก็ได้อะ
สองห้า
ครับผม อืมชอบเป็นพิเศษนะอาจารย์เนาะ
แต่ถ้าเวลาซื้อก็คือซื้อเท่าๆกันนั่นแหละ เดี๋ยวเกิดเน้นมันไม่ออกมันไปออกตัวที่ไม่เน้นไง เดี๋ยวเสียความรู้สึกไง
ครับแต่อาจารย์พูดให้ฟังเนาะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ว่าชอบสองห้าเนาะงวดนี้
ค่ะ ค่ะอีอีชอบสองห้า
ครับผมก็ลองดูเด้อนะครับ เก้าคู่นะครับ ไปกลับเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
FC วาทุนหน่อยกะ เลือกเอาเนาะอาจารย์เนาะให้วาทุนหน่อยเนาะอืม
ใช่ค่ะ ใช่เอา
ถ้าว่าทุนน้อยก็เลือกเอานะครับ
เลือกเอา
ถือว่า เออพอมีทุนซื้อทุกตัวก็ได้ แล้วแต่กำลังของแต่ละคนเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ แต่งวดที่แล้วมันก็เข้าตรงๆเนาะ
ครับผม
อืม
ถือว่าเลขไม่เยอะนะอาจารย์เนาะ
เลขไม่เยอะค่ะ
อ่า ครับครับถือว่าน่าลงทุนเนาะแล้วก็เขาดีน้ำเด้อนะครับ วิ่งรูดก็เขาตลอดนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้เนาะนะครับ
ค่ะ
เลขวิ่งนะครับในหากับหกเด้อนะครับ
ใช่
จับสิบสี่สิบห้าสิบหกสองสี่สองห้าสองหกสามสี่สามห้าสามหกบนล่างไปกลับนะครับ อาจารย์วาเด้อนะครับ ตามนี้สำหรับแนวทางเพิ่นให้มาบหลายคู่นะครับเพิ่นว่าให้เลขถือว่าเลขมันใจก็มูมากก็มูของเพิ่นเนาะคือสองหาตัวเดียวเด้อนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์อีทนะครับ
ค่ะ
อืมส่วนอาจารย์อีทว่าถ้าแอดมินนี่กินมะม่วงกวนก็คงจะเสียงหวานกว่านี้นะครับเพิ่นบอก
ค่ะ
<laughs> นะครับแม่นว่าอาจารย์ อืม
เออแมนค่ะ
แม่นแม่นแม่นจะนะนะครับก็
แม่นจ้ะ
เออแมนค่ะ
เออมือเดียวเลยอาจารย์มากล้องอย่างเงี้ยเบิดนะอ่า
ได้ได้
ลูก ลูกชายเขากินดีดี มันเป็นวัยรุ่นทั้ง 2 คน พี่กับน้องเขากินหมดแป๊บเดียว
อ่า เขาบอกว่าไม่ติดเหงือกไม่ติดฟันนะ
แปลว่าแปลว่าอร่อยจริงนะ
ค่ะ เขาว่าอร่อย ลูกชายเขาพูดอยู่ มันไม่ติดฟัน เขาว่าดี
มันไม่ติดฟันแล้วแล้วมันเป็นที่แบบสะอาดไง
ค่ะค่ะ
ครับอืมครับถือว่า
เดี๋ยวยีส่งไปให้อีกเดี๋ยวยีส่งไปให้อีก
ครับมีโชคค่อยส่งก็ได้อาจารย์ครับเกรงใจครับ
ค่ะ
มีโชคก่อนนะอาจารย์เนาะ
ค่ะแต่เร็วๆก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ
นะเร็วก็ได้ครับไม่ค่อย
ค่ะ
ค่ะ
เกรงใจโอ้ยเกรงใจอยู่
ไม่ค่อย ไม่ ไม่ค่อย พูดผิดพูดใหม่แล้ว
เดี๋ยววันนี้ก็ FC ทุกคนหมอหลวยแม่ตุ๋ยก็ถูกหวยเราแล้วกัน
ครับขอให้โชคดีนะ
ค่ะอ๋อขอให้โชคดี โชคๆหมาน
นะครับ
ๆ ค่ะ
ค่ะถูกทุกๆคนเนาะ
อืม
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์นิดครับ
ได้ได้โอเคค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับนะครับ
สวัสดีค่ะ แล้วแล้ว
เว้าหยอกพอได้หัวเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
เรากำลังสิตลกเป็นคือเราอยู่
เออเว้าหยอกได้ซึ่งสิได้เวลาเด้หาเที่ยก็เว้าหยอกกันแน่เว้า
ค่ะ เรากำลังสิเว้าเป็นอยู่
เออกำลังเล่นมุกเป็นเนาะนะครับก็ซอยกันให้บ่ปากก็บ่มีแนวเว้าแหม
ค่ะ มันว่าจะตัว
ถามว่าแต่ตัวเลขมันก็ไวโพดเนาะ
มันก็คราวเดียวนั่นน่ะ
มันบ่ได้เวลานะนะครับ
บ่ได้พอนาทีเดะเนาะค่ะเอาเท่านี้
อืม ครับผม ก็เลยว่าเออก็เว้าเล่นน้ำเพิ่นน้ำแน่นะครับก็
โอ้เราอยากเว้าลาวนำเราอยู่เรา
เล่นมุกก็เล่นมุกอ่านะครับบางที่ก็ก็จุดประสงค์ก็ว่ามีหยังดอกหยอกหยอกคนซื้อดอกนะครับ ให้ได้ไว้ก็ดีนะครับเนาะ
ค่ะจั่งสิบ่ได้
มุกก็แซ่บเด้อเพิ่น
มะม่วงกวน
นะครับเป็นของฝากนะของต้อนนะก่อนก่อนเพิ่นมาให้ชิมว่าโอ้แซ่บไม่เตือนะครับ
แซ่บ แซ่บมันอั่นมันบ่เหนียวแหม
ก็เป็นของเงินผลิตภัณฑ์ของเจ้านะครับเนาะ
เลาว่ามันสะอาดดีสะอาดดีเลาว่า
อืม อ่าดีอ่าดีอร่อยเนาะนะครับ อืมก็บ่ได้โฆษณาให้เด้อพี่น้องนะครับ อืม
แต่ว่าเกรงใจเพิ่นเพิ่นส่งมาเพิ่นจะซื้อหลายบาทอยู่เดะนะโอ้
ก็มันแซ่บมันก็อาจสิแพงอยู่เนาะนะครับอืมก็บ่รู้ว่าจักบาทของเพิ่นเนาะแต่ว่าก็อันนี้ก็ว่าว่าไว้อยู่ก็ดี
แพงอยู่เดะนะ เอามาไว้ก็ดีเว้าผิด ว่าสิว่าเกรงใจสิมาไวก็ดี
อันนะครับก็ว่าว่าว่าหยอกกันซื้อดอกพี่น้องเอ้ยนะครับถือถือจะทราบหมารวยเด้อนะครับ คนบอกกลกเกเล็กเนาะอืมเราพอได้ม่วนนะครับเว้าซีเรียสหลายมันก็เฮ็ดให้เฮาอั่นเฒ่าไว้
ค่ะ เอาไว้
เนาะแม่ตุ้ยเนาะนะครับก็ตามนี้เด้อนะครับสำหรับแนวทางอาจารย์อีทเดี๋ยวให้แม่ตุ้ยอ่านให้ฟังครับ
ค่ะ ค่ะเพิ่นให้วิ่งรูดห้ากับหกจับคู่หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกสองสี่สองห้าสองหกสามสี่สามห้าสามหกไปกลับบนล่างเด้อค่ะ อาจารย์อิฐเพิ่นว่าค่ะ
ครับให้โชคให้มาในทางอาจารย์อีทในวันนี้เด้อนะครับวันที่ 27ตุลา2568นะครับให้รวยยงชองกันเด้อนะครับขอบคุณอาจารย์หลายๆที่แบ่งปันตลอดนะครับซึ่งน้ำจิตน้ำใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทั้งตัวเลขทั้งผักม่วงกวนแหละนะครับเออเนาะ
ขอบคุณ ค่ะ
ตอนเด็กก็บ่ลืมดอกพี่น้องเอ้ยนะครับมันแซ่บเออไว้ๆก็ดีเด้ออาจารย์เอ้ยฟ้าวหมานเด้อมาแรกอาจารย์หมันถึงเรียกเล่าจะส่งมาก็ได้เนาะเออให้บ่ถือก็ก็ลองมาหนาก็ได้นะครับ
ค่ะ ส่งบักม่วงมาให้ ค่ะ
แต่ว่าอีกถือดอกมาแรกตามฟังเราเนาะเพิ่นมั่นใจนะไม่ตื้อเนาะ
เพิ่นว่ามักมั่นใจสองห้าบ่
อืมเพิ่นมั่นใจของเพิ่นนี่เด้นะครับก็ลองเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
สำหรับแนวทางอาจารย์อีทนะครับขอบคุณที่หลายติดตามรับชม
ค่ะ ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ